สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูอมรรัตน์สมบูรณ์นะคะ รับผิดชอบสอนวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 สัปดาห์ละ 3 ชั่วโมง แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันทำให้เราไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนได้อย่างปกติ ดังนั้นคุณครูจึงมีวิธีจัดการเรียนการสอนโดย ให้เป็นใบงาน หนังสือเรียน แบบฝึกหัด และใบความรู้ ซึ่งคุณครูจะมีการส่งคลิปความรู้ คลิปเพลงภาษาอังกฤษ รวมถึงคลิปสอน ให้กับชั้นเรียนในกลุ่มไลน์ในชั้นเรียน เด็กๆสามารถเรียนรู้หาความรู้ได้จากคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้ หากมีปัญหาหรือติดขัดประการใดสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ และไลน์ที่คุณครูขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วหวังว่าหากสถานการณ์ดีขึ้น เราคงจะได้เรียนรู้กันที่โรงเรียน ขอบคุณค่ะ